สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์การแพทย์แผนไทยสมุนไพรกับหมอพิเชฐ ทาง YouTube Channel หมอพิเชฐนะครับ คลิปที่แล้วก็เล่าในเรื่องของการใช้สมุนไพรเป็นยาเป็นอาหารนะฮะในกรณีที่เราปกติไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ใช้สมุนไพรเป็นอาหารสมดุลว่าอาหารมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นซึ่งมื้อเช้าเนี่ยมักจะถูกกระทบกับระบบเสมหะแล้วก็ควรจะกินอาหารแบบหนึ่ง มื้อกลางวันถูกกระทบกับปิตตะซึ่งเชื่อมโยงมาจากวัวเสมหะในมื้อเช้าแล้วก็วาตะในช่วงบ่าย นะว่าจะกระทบกับปิตตะเป็นหลักก็จะเป็นอาหารแบบหนึ่งมื้อเย็นก่อน6 โมงเย็นเนี่ย ก็จะเป็น ระบบอาหารที่มันบำรุงระบบวาตะ แต่พอหลัง6 โมงเย็นมันเริ่มเป็นยามหนึ่งกลางคืนอันนี้ก็จะกลายเป็น ระบบเสมหะก็จะกินอาหารอีกแบบหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นอาหารเย็นเนี่ยก็ต้องดูว่าถ้ากินก่อน6 โมงเย็นเนี่ยก็ควรจะเป็นอาหารกลุ่มที่มีผลดีต่อระบบวาตะ ถ้าเป็นหลัง6 โมงเย็นก็ต้องเป็นอาหารที่มีผลดีต่อระบบเสมหะนะครับอันนี้ก็ได้เล่าให้กับพวกเราฟังไปใน 2-3 คลิปที่แล้วนะครับ แล้วคลิปที่แล้วเนี่ยก็มาพูดถึงว่าถ้าเกิดเราเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเราจะกินยายังไงหรือกินสมุนไพรยังไงหรือกรณีที่ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแต่อยากจะกินยาสมุนไพรบำรุงสุขภาพปรับธาตุให้สมบูรณ์นะผมก็พูดให้ฟังถึงเรื่องคำว่าจุลพิกัด พิกัดยาแล้วก็มหาพิกัดปกติก็ถ้าเราทำเป็นเครื่องดื่มนะอาจจะใช้พวกจุลพิกัดใช้2อย่างเช่นตำลึงตัวผู้ตำลึงตัวเมียชุมเห็ดไทยชุมเห็ดเทศนะมะปรางหวานมะปรางเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็น หรือกะเพราแดงกะเพราขาวต่างกันที่สีต่างกันที่อยู่ต่างกันที่กลิ่นที่รสแต่ใช้2อย่างนะครับถ้าเป็นตัวบำรุงตรีธาตุตรีธาตุคือตัวคุมธาตุนะครับคือระบบเสมหะระบบปิตตะระบบวาตะที่เล่าให้ฟังเหมือนตรงยาม1ยาม2ยาม3นะกลางวันกลางคืนที่เล่ามาแล้วเนี่ยตรงนี้ ก็ตัวที่นิยมใช้ที่คุ้นหูมากที่สุดก็จะเป็นพิกัดตรีผลา พิกัดตรีผลาก็จะมีสมอไทย สมอเทศและมะขามป้อม ถ้าคนปกติก็นิยมใช้แบบ เท่ากัน1ต่อ1ต่อ1นะครับแต่ถ้าเกิดในยามเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยจะฟื้นให้ธาตุหรือตรีธาตุกลับมาปกติอันนี้ต้องไปใช้มหาพิกัด คำว่ามหาพิกัดเนี่ยก็จะใช้แตกต่างกันไปแต่มีข้อที่ต้องพิจารณานิดหนึ่งว่าการใช้มหาพิกัดตรีผลาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเหมาะสมที่สุดที่จะใช้ในฤดูร้อน นะฤดูร้อนแต่พอเป็นฤดูฝนนะครับฤดูฝนเนี่ยก็จะใช้พิกัดตรีกฏุกเป็นมหาพิกัดตรีกฏุก แต่พอใช้ฤดูหนาวเนี่ยก็ควรจะใช้เป็นมหาพิกัดตรีสารนะฮะตรีสาร นะซึ่ง พิกัดและมหาพิกัดก็เป็นตัวยาชนิดเดียวกันนะครับมหาพิกัด ตรีผลา กับพิกัดตรีผลาเนี่ยสมุนไพรตัวเดียวกัน3ตัวเหมือนกัน พิกัดตรีกฏุกมหาพิกัดตรีกฏุกก็เหมือนกันฮะ3ตัวเหมือนกัน แล้วก็พิกัด ตรีสารกับมหาพิกัดตรีสารก็ ใช้สมุนไพรชนิดเดียวกัน3ตัวเพียงแต่ว่าตัวที่แตกต่างกันก็คือการใช้สัดส่วนของตัวยา3ตัวนี้ไม่เหมือนกันนะแล้วก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเราจะบำรุงธาตุบำรุงร่างกายบำรุงสุขภาพนะที่อยู่ในช่วงของการเจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งการเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็จะบอกได้แล้วฮะว่ามันจะต้องผิดปกติที่ตัวใดตัวหนึ่งก่อน ไอ้ตัวที่ผิดปกติก่อนใครนั่นเป็นที่ตั้งแรกเกิดของโรคนั้นอันนี้เขาเรียกว่าสมุฏฐาน ถ้ามันผิดปกติที่ระบบเสมหะก่อนก็เป็นตรีธาตุสมุฏฐานก็จะเป็นเสมหะสมุฏฐาน ถ้าผิดปกติที่ปิตตะก่อนก็เป็นปิตตะสมุฏฐาน ถ้าผิดปกติที่วาตะก่อนก็เป็นวาตะสมุฏฐานนะฮะอะไรเกิดขึ้นก่อนแต่ถ้าไปพิจารณาที่ตัวธาตุซึ่งก็จะเกิดขึ้นที่ธาตุไฟก่อนก็เรียกว่าเตโชสมุฏฐาน ถ้าเกิดที่ธาตุลมก่อนก็เรียกว่าวายโยสมุฏฐาน ถ้าเกิดที่ธาตุน้ำก่อนก็เรียกอาโปสมุฏฐานถ้าเกิดที่ ตัว ธาตุดินก่อนก็เรียกว่าปัทวีสมุฏฐานนะครับอันนี้ก็ เป็นตัวที่ตั้งแรกเกิดของโรคว่าเกิดอะไรก่อน ซึ่งการที่มันเกิดตัวใดตัวหนึ่งก่อนแบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเลือกใช้ตัวยาที่ แตกต่างกันไปนะใช้ชนิดที่แตกต่างกันไป ในกรณีที่เราดึงเอาความรู้ทางด้านตรีธาตุสมุฏฐานก็มาใช้ตรีธาตุคือตัวคุมธาตุนะตัวควบคุมธาตุปิตตะก็ตัวควบคุมธาตุไฟวาตะก็ตัวควบคุมธาตุลม เสมหะก็ตัวควบคุมธาตุน้ำนะฮะอันเนี้ยคลิปนี้ก็จะพูดไอ้ตัวนี้ก่อนนะฮะถ้าเราแข็งแรงเป็นปกติแต่อยากจะบำรุงสุขภาพบำรุงร่างกาย นะบำรุงธาตุบำรุงตัวควบคุมธาตุตัวตรีธาตุเนี่ยก็จะใช้พิกัดตรีผลา นะพิกัดตรีผลาคือมีสมอไทยสมอพิเภกมะขามป้อมเนี่ยในสัดส่วน1ต่อ1ต่อ1อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ร่างกายปกติยังไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยแต่กินเพื่อบำรุงสุขภาพดูแลสุขภาพนะซึ่งอันเนี้ยตรีผลาเนี่ยก็จะมีหลายที่หลายบริษัทเขาก็ผลิตขึ้นมา ใช้เหมือนกันนะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็นการบำรุงในแต่ละช่วงเนี่ย ถ้าลงรายละเอียดไปนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะหน้าร้อนก็เริ่มตั้งแต่ เดือน4นะฮะไปจนถึงเดือน8ฤดูร้อนเนี่ยแรม1ค่ำเดือน4ไปจนถึง15ค่ำเดือน8ควรจะ ใช้บำรุงร่างกายด้วยพิกัดตรีผลาตรีผลาอย่างที่ผมบอกครับว่า มันจะประกอบไปด้วยลูกสมอพิเภกลูกสมอไทย ลูกมะขามป้อม แต่พอแรม1ค่ำเดือน8ไปจนถึงขึ้น15ค่ำเดือน12ไปถึงคืนวันลอยกระทง การจะกินบำรุงตรีธาตุเนี่ยปรับตรีธาตุในคนปกติที่ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ก็ควรจะกิน ในตำรับ ยาที่ชื่อว่าพิกัดตรีกฏุก เพราะอากาศความชื้นอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ นะก่อนที่จะเข้าฤดูหนาวก็จะเป็นฤดูฝนเนี่ยนะ ไอ้พิกัดตรีกฏุกเนี่ยก็จะประกอบด้วยเหง้าขิงแห้งเมล็ดพริกไทยแล้วก็ดอกดีปลีอันนี้ก็เป็นยาบำรุงธาตุ ในฤดูฝนสำหรับคนปกติ พอหมดคืนวันเพ็ญเดือน12วันลอยกระทงมันแรม1ค่ำเดือน12ไปเนี่ย จนถึงขึ้น15ค่ำ เดือน4เนี่ย อันนี้เป็นฤดูหนาวละ พอฤดูหนาวเนี่ย ยาตำรับที่จะช่วยในการบำรุงหรือให้คุณต่อร่างกายใน ฤดูหนาวเนี่ย ก็จะเป็นของ3อย่างที่ชื่อว่าพิกัดตรีสาร นะครับก็คือรากเจตมูลเพลิงแดงเถาสะค้าน แล้วก็รากชาพูนะอันนี้ก็จะช่วยปรับได้ดี แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยล่ะ ถ้าเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เขาก็จะต้องปรับสัดส่วนของตัวยาสัดส่วนของเครื่องยา ที่มาผสมกันเนี่ยเขาก็จะปรับให้มันเปลี่ยนแปลงไปเป็นสัดส่วนที่ไม่เท่ากันนะครับสัดส่วนที่ไม่เท่ากันซึ่งตรงนี้ต้องอาศัยแพทย์แผนไทยเข้ามาช่วยวินิจฉัยนะครับ เราอาจจะวินิจฉัยตัวเองไม่ได้ว่าเราเจ็บป่วยด้วยโรคนี้ มันมาจากปิตตะสมุฏฐาน มาจากวาตะสมุฏฐานหรือมาจากเสมหะสมุฏฐานซึ่งการจับชีพจรนะจับชีพจรเนี่ยนะปิตตะวาตะเสมหะจับเนี่ยสามนิ้วนะสามนิ้ว สามนิ้วก็ดูว่าวาตะปิตตะเสมหะเป็นยังไงเนี่ยก็จะบอกได้ว่าอะไรมันผิดปกติชัดเจนตัวนั้นก็จะเป็นวาตะสมุฏฐาน ปิตตะสมุฏฐานหรือเสมหะสมุฏฐาน หรือการตรวจร่างกายผู้ป่วยการซักประวัติผู้ป่วยดูอาการที่ผิดปกติว่ามันสะท้อนไปที่ตัวปิตตะวาตะเสมหะว่าอะไรเกิดขึ้นก่อนอะไรผิดปกติก่อนอะไรเป็นตัวที่ตั้งแรกเกิดของโรคอันนั้นนะก็จะเป็นตัวให้เราเลือก สัดส่วนของตัวยา ที่ใช้ในตรีผลาตรีกฏุกตรีสารในฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวที่แตกต่างกันออกไป ผมยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนนะครับหน้าร้อนเราก็บอกว่าแรม1ค่ำเดือน4ไปจนถึงขึ้น15ค่ำเดือน8นะครับ นะถึง15ค่ำเดือน8นะก่อนที่จะเข้าพรรษานะหน้าร้อนนะก่อนเข้าพรรษาเนี่ย เขาก็จะใช้มหาพิกัดตรีผลาซึ่งก็จะใช้ตัวยา3ชนิดนั่นแหละเหมือนพิกัดตรีผลานั่นแหละ ก็คือสมอพิเภกสมอไทยมะขามป้อมแต่ถ้าเกิดความเจ็บป่วยนั้นเป็นปิตตะสมุฏฐาน ถ้าเป็นปิตตะสมุฏฐานเนี่ย ก็จะใช้ลูกสมอพิเภกเนี่ย12 ส่วน ลูกสมอไทยน้อยกว่าใช้ 8 ส่วน ลูกมะขามป้อมยิ่งน้อยใหญ่เลยใช้ 4 ส่วนนะครับเพราะนั้นลูกสมอพิเภกต่อส่วนลูกสมอไทยต่อสัดส่วนของลูกมะขามป้อมก็จะเป็น 12 ต่อ 8 ต่อ 4 ในการที่จะปรุงออกมาเป็นตัวยาที่จะมาแก้หรือปรับปิตตะ วาตะเสมหะในปิตตะสมุฏฐานนะแต่ถ้าเป็น วาตะสมุฏฐานวาตะเป็นตัวเริ่มก่อนเป็นตัวเหตุเป็นตัวเรื่องต้นเรื่องต้นราวก่อนนะในฤดูร้อนก็จะใช้ลูกสมอไทยเนี่ย12 ส่วนแล้วก็ใช้ลูกมะขามป้อมเนี่ย8 ส่วน แล้วก็ใช้ลูกสมอพิเภกเป็น4 ส่วนนะตัวสมอไทยก็จะมากขึ้นเป็น12 ส่วนแต่มะขามป้อมก็จะเป็น8 ส่วน สมอพิเภกก็จะเป็น4 ส่วนต่างกันแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้ถ้าเป็นปิตตะสมุฏฐานเนี่ยใช้สมอพิเภกถึง12 ส่วนนะพอมาเป็นวาตะสมุฏฐานเนี่ย ก็ใช้สมอพิเภกแค่4 ส่วนเท่านั้น แต่ถ้าเป็นเสมหะสมุฏฐานเนี่ยเสมหะสมุฏฐานเนี่ย ตัวมะขามป้อมลูกมะขามป้อมจะเยอะที่สุดก็คือใช้12 ส่วน ลูกสมอพิเภก ก็จะเป็น8 ส่วน แล้วลูกของสมอไทยก็จะเป็น4 ส่วนนะครับอันนี้ก็เป็นการแก้ความผิดปกติที่เรารู้ว่าเจ็บป่วยนั้นน่ะเป็นวาตะสมุฏฐานปิตตะสมุฏฐานหรือเสมหะสมุฏฐานในฤดูร้อนก่อนเข้าพรรษานะแต่พอเริ่มเข้าพรรษาแรม1ค่ำเดือน8เป็นต้นไป จนถึงคืนวันลอยกระทงนะขึ้น15ค่ำเดือน12เนี่ย ก็ถือว่าเข้าฤดูฝนเกิดความเจ็บป่วยแล้วมีสาเหตุชัดเจนว่าเป็นปิตตะสมุฏฐานวาตะสมุฏฐานเสมหะสมุฏฐานตรงนี้ครับ เขาก็จะแนะนำว่า ใช้ตรีผลาอาจจะไม่พอ ควรจะมาใช้เป็นตรีกฏุก ตรีกฏุกก็คือมีเหง้าขิงแห้ง เมล็ดพริกไทยแล้วก็ดอกดีปลี ถ้าเกิดความผิดปกติ จากปิตตะสมุฏฐาน เขาจะใช้เหง้าขิงแห้ง12 ส่วนเมล็ดพริกไทย8 ส่วนแล้วก็ดอกดีปลี4 ส่วน แต่ถ้ามันเป็นวาตะสมุฏฐาน ก็จะเปลี่ยนเพิ่มเป็นเมล็ดพริกไทยเนี่ย12 ส่วน นะเมล็ดพริกไทยจะเยอะกว่าแล้วก็ดอกดีปลีเป็น8 ส่วนเหง้าขิงแห้งก็เป็น4 ส่วน ก็คือสัดส่วนก็เป็น12 ต่อ 8 ต่อ 4 นั่นแหละแต่ขยับกันว่าใครจะ12ใครจะ8ใครจะ4แต่ถ้าสาเหตุที่เจ็บป่วยในหน้าฝนนั้นน่ะมันเป็นเสมหะสมุฏฐาน พอเป็นเสมหะสมุฏฐานปุ๊บ ก็จะเพิ่มดอกดีปลี นะเพิ่มดอกดีปลีเป็น12 ส่วน เหง้าขิงแห้งเป็น8 ส่วน แล้วก็เมล็ดพริกไทยเหลือแค่4 ส่วน นะครับอันนี้ก็เป็นการใช้ มหาพิกัดตรีกฏุก ซึ่งใช้ในหน้าฝน แต่พอหมดพ้นคืนวันลอยกระทงไปแล้วหมดคืนวันลอยกระทงไปแล้ว ก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวแรม1ค่ำเดือน12ไปจนถึงขึ้น15ค่ำเดือน4ถ้าเกิดความเจ็บป่วยแล้วบอกได้ว่าเป็นวาตะสมุฏฐานปิตตะสมุฏฐานหรือเสมหะสมุฏฐานเนี่ย การจะใช้ยาปรับความสมดุลของร่างกายความสมบูรณ์ของร่างกายโดยการปรับตรีธาตุเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาใช้มหาพิกัดตรีสาร มหาพิกัดตรีสาร ไอ้มหาพิกัดตรีสารเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างถ้าเป็นปิตตะสมุฏฐานเป็นปิตตะสมุฏฐานปิตตะก็ตัวควบคุมธาตุไฟธาตุไฟกำเริบธาตุไฟหย่อนธาตุไฟผิดปกตินะครับนะ ก็ใช้รากเจตมูลเพลิงแดง12ส่วน ใช้เถาสะค้าน8ส่วน ใช้รากชาพู4ส่วน แต่ถ้ามันเกิดตัวที่เปลี่ยนก่อนเสียก่อน มันเป็นวาตะ เกิดวาตะสมุฏฐาน วาตะสมุฏฐานก็ต้องไปเอาเถาสะค้านให้เยอะหน่อย เพราะเถาสะค้านมันประจำธาตุลมไงนะเถาสะค้านก็ใช้12ส่วน รากชาพูก็ใช้8ส่วน รากเจตมูลเพลิง แดงนะก็ลดลงเป็น4ส่วนแต่ถ้าเป็นเสมหะสมุฏฐาน เสมหะสมุฏฐานก็ต้องใช้รากชะพลูซึ่งมัน ประจำธาตุน้ำเยอะหน่อยเป็น12ส่วนรากเจตมูลเพลิงแดงลดลงเหลือ8ส่วนและเถาสะค้านลดลงเหลือ4ส่วนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวยาที่จะใช้บำรุงร่างกายในกรณีที่มีสาเหตุความเจ็บป่วยที่ชัดเจนนะครับก็จะเห็นว่าถ้าเกิดความเจ็บป่วยแล้ว เราสามารถวินิจฉัย สมุฏฐานตรีธาตุสมุฏฐานได้ ว่าเป็นปิตตะวาตะหรือเสมหะสมุฏฐานแล้วก็เรารู้ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวเราจะเลือกใช้ นะสมุนไพรแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละชุดแต่ละชุดในสัดส่วนที่แตกต่างกันไปก็จะเป็นมหาพิกัดตรีผลามหาพิกัดตรีกฏุกมหาพิกัดตรีสารนะมหาพิกัดตรีผลาก็หน้าร้อนมหาพิกัดตรีกฏุกก็หน้าฝนมหาพิกัดตรีสารก็หน้าหนาว ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะได้ประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ